สิ่งที่ลูกค้าจะได้นะครับในราคาเพียงแค่ 539,000 บาทเท่านั้นก็คือล้อแม็กระบบ Push Start Smart Entry นะครับระบบความปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็น ABS EBD BA และ VSC TRC นั่นเองนะครับส่วนถุงลมนะครับเรามีให้ตั้งแต่ตัวสปอร์ตตัวนี้เลยนะครับก็คือมีที่ 6 ใบนั่นเองนะครับเรียกว่าคุ้มค่าในราคาเพียงแค่ 539,000 บาทเท่านั้น สวัสดีครับ ผมพงศรจันรัตนะหรือครูเต้นะครับผู้สอนจากโตโยต้าสุวรรณภูมิ ในวันนี้นะครับอย่างที่บอกไว้เราจะพามาดูความคุ้มค่าคุ้มราคาของเจ้า New Yaris ATIV ใหม่กัน หลายๆคนอาจจะกังวลนะครับ เช่น นักศึกษาจบใหม่นะครับผู้ที่เริ่มทำงานใหม่ๆนะครับ First Jobber หรือหลายๆคนที่ต้องการในเรื่องของขยับขยาย จากเคยขี่มอเตอร์ไซค์นะครับเป็นหรือเรียกง่ายๆที่ว่า biker นะครับอยากขยับขยายมาใช้รถเก๋งสักหนึ่งคัน แต่กลัวว่าผ่อนไม่ไหวราคาแพงนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะขอมาแนะนำกับเจ้า New Yaris ATIV รุ่น 1.2 ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในตัว Yaris ATIV ตัวใหม่เนี่ยเราจะมีทั้งหมด 4 เกรดรุ่นด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sport Smart Premium แล้วก็ Premium Luxury นะครับ แต่ผมขอบอกแนะนำเลยสำหรับผู้ที่ต้องการนะครับรถคันแรกสักคันหนึ่งนะครับนักศึกษาจบใหม่พนักงานบริษัทนะครับที่คิดว่าอยากผ่อนรถเล็กๆสักคันหนึ่งเป็นรถคันแรกนะครับผมขอแนะนำเลยในรุ่น 1.2 Sport นั่นเองทำไมผมถึงแนะนำตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่ในตัว 1.2 Sport เนี่ยเขาจะมีมาให้นะครับจากภายนอกเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าเป็นแบบ LED นะครับหรือเป็นล้อแม็กขอบ 16 นะครับใช้ยาง 19560 R16 นะครับซึ่งล้อแม็กตัวนี้นะครับให้มาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นหรือรุ่นสปอร์ตแล้วนะครับ เรียกว่าคุ้มค่าเลยนะครับไม่ต้องมานั่งกังวลว่าอ้าวซื้อรุ่นสปอร์ตตัวเริ่มต้นนะครับจะมีออปชันอะไรนะครับจะเพียงพอไหมนะครับไม่ต้องกลัวอย่างที่บอกเจ้า New Yaris ATIV ตัวใหม่เนี่ย จัดเต็มมาในเรื่องของออปชันนะครับแล้วก็ราคาเรียกว่าโหได้เปรียบเลยทีเดียวนะครับเจ้า New Yaris ATIV นะครับจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.2 ลิตรนะครับ 94 แรงม้านะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะทำการปรับจูนเครื่องปรับจูนเกียร์ใหม่นะครับ ซึ่งเกียร์เนี่ยจะเป็น CVT แบบ 7 สปีดแล้วนะครับทำให้ขับสนุกเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ พร้อมกับฟังก์ชัน Sequential Shift นะครับทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนเกียร์แบบเกียร์ธรรมดาได้นะครับ ให้ความประหยัดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความคงทนนะครับ การบำรุงรักษาเนี่ย บำรุงรักษาทุก 10,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ลูกค้าไม่ต้องแบบ บำรุงรักษาจุกจิกอะไรมากมาย เรียกว่าเครื่องยนต์ของโตโยต้าเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความทนทานอยู่แล้วนะครับ อันนี้ลูกค้าไม่ต้องกลัว ในเรื่องของความสะดวกสบายนะครับ ของระบบ Push Start Smart Entry นะครับก็จะมีมาให้แล้วตั้งแต่รุ่นสปอร์ตเช่นเดียวกัน นะครับ ไล่มาดูด้านหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายที่เป็นแบบ LED นะครับก็จะมีให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเช่นเดียวกันเห็นไหมครับผมอย่างนี้บอกนี่แค่ภายนอกนะยังเห็นความคุ้มค่า นะครับเพราะปกติเนี่ยหลายๆคนอาจจะชินกับคำว่ารุ่นเริ่มต้นที่จะต้องเป็นออปชั่นต่ำๆล้อกระทะอะไรต่างๆอย่างที่ผมบอกนะครับ แค่ภายนอกก็คุ้มแล้วนะครับได้ล้อแม็กได้ push start ได้ Smart Entry มาคุ้มแล้วนะครับตั้งแต่ตัวสปอร์ตรุ่นเริ่มต้น แต่รุ่นตรงนี้ที่เราโชว์อยู่จะเป็นรุ่น Smart นะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าภายในมีอะไรความคุ้มค่ากันนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าจอนะครับที่รองรับระบบ Entertainment อย่างดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay นะครับ Android Auto นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะมีให้ทุกเกรดรุ่นเช่นเดียวกันนะครับเรียกว่าต่อให้ลูกค้าดูในรุ่นของสปอร์ตก็คุ้มค่าแล้วนะครับโอเคต่อมานะครับในรุ่นของ Smart เนี่ยก็จะมีในเรื่องของกล้องบันทึกด้านหน้านะครับเสริมความปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับและอีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัยนะครับ ABS EBD BA นะครับ EBD แล้วก็ HAC นะครับรวมไปถึง VSC TRC นะครับระบบพวกนี้เป็นระบบความปลอดภัยมาตรฐานที่ทาง TOYOTA มีให้ทุกเกรดรุ่นเช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึงถุงลมนิรภัยนะครับที่มีให้ถึง 6 จุดนะครับนอกจากระบบความปลอดภัยนะครับที่ทางเจ้า New Yaris ATIV เนี่ย เสริมเข้ามานะครับให้เข้ามาแบบจัดเต็มตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นแล้วยัง คำนึงถึงในเรื่องของความสะดวกสบายนะครับรุ่นสปอร์ตเนี่ยก็จะมีในเรื่องของกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานแล้วพร้อม jam protection ด้านคนขับนะครับหมดห่วงเรื่องการบาดเจ็บที่เกิดจากการโดนกระจกหนีบนั่นเองนะครับ กระจกถ้าเป็นตัว Smart พับออโต้ให้ด้วยนะครับเรียกว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวเดี๋ยวขอเน้นย้ำก่อนนะครับในตัวสปอร์ตเนี่ยของเราเนี่ย ราคาเพียงแค่ 539,000 บาทเท่านั้นนะครับเรียกว่าในราคานี้ได้ทุกอย่างที่ผมบอกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกล้อแม็กนะครับขอบ 16 ระบบ Push Start Smart Entry นะครับระบบความปลอดภัยที่ให้แบบจัดเต็มเลย ABS EBD BA นะครับ VSC การทรงตัวของรถ TRC ถุงลมนิรภัยมีให้ถึง 6 ตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนขับคู่ด้านข้างคนขับนะครับเบาะคู่หน้าหรือกระทั่งม่านไฟฟ้าซึ่งถือว่าเหนือกว่า คู่แข่งนะครับมากเลยเพราะว่าหลายๆรุ่นหลายๆแบรนด์เนี่ยจะต้อง เรียกว่าถ้าอยากได้ออปชันเต็มๆอย่างนี้ต้องเป็นตัวท็อปเท่านั้นซึ่งตัวท็อปก็เราที่รู้ๆอยู่ก็ราคา 700,000 กว่าโดดไปเลยนะครับแต่ทางเจ้า New Yaris ATIV ตัวใหม่เนี่ยก็จะให้ระบบพวกนี้ระบบความปลอดภัยตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นแล้วนะครับเรียกว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันอีกทีนะครับว่านอกจากในเรื่องของการดีไซน์ที่สวยงามแล้วนะครับระบบความปลอดภัยที่จัดเต็มอรรถประโยชน์ในการใช้รถ ไม่ว่าจะเป็นด้านท้ายห้องโดยสารนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการใช้สอยเนี่ยเป็นยังไง ครับผม ฝาท้ายเปิดง่ายเพียงแค่คุณมีกุญแจและใช้มือแตะไปที่สวิตช์นะครับฝาท้ายก็ทำการเปิดได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะครับ หลายๆคนอาจจะเบื่อกับการที่ต้องมานั่งเสียบกุญแจเดินเข้ามาหากุญแจเสียบตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับด้วยเพียงแค่รุ่นสปอร์ตเนี่ยคุณก็สามารถได้ในตัวของ Push Start Smart Entry แล้วนะครับเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานให้คุณได้ทีเดียวเดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันว่าภายในห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายเนี่ยจะกว้างใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับเรียกว่ากว้างเลยทีเดียวนะครับสามารถเก็บกระเป๋าใบใหญ่ๆถุงก๊อปใบใหญ่ๆได้ถึง 3-4 ใบเลยทีเดียวนะครับและอย่างหนึ่งนะครับเหมาะสำหรับหลายๆท่านนะครับที่อาจจะ ไม่อยาก ให้ใครเห็นหรืออยากจะมีของที่แบ่งเป็นสัดส่วนนะครับเช่นเสื้อผ้ารองเท้านะครับก็สามารถนำในตัวบังตัวนี้ขึ้นไปแขวนด้านบนได้ นะครับก็จะสามารถแบ่งพื้นที่สัมภาระออกเป็น2ส่วนและอีกแกดเจิตหนึ่งนะครับที่ทาง Toyota New Yaris ATIV เนี่ยมีมาให้ก็คือช่องเก็บของทางด้านล่าง นะครับตัวนี้สามารถเก็บได้หลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์กีฬานะครับรองเท้าต่างๆหรือของกระจุกกระจิกต้องการเก็บที่เป็นส่วนตัวนิดนึงอาจจะไม่ต้องการให้ใครเห็นก็มาไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับลูกค้าท่านใดนะครับต้องการ test drive นะครับสามารถติดต่อได้ที่โตโยต้าสุวรรณภูมิได้ทุกสาขานะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานใหญ่นะครับที่ถนนเทพารักษ์กม. 19นะครับถนนกิ่งแก้วนะครับหรือสาขาเพชรเกษม 81/3 นั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า New Yaris ATIV ตัวใหม่ของเรานะครับอย่างที่ผมบอกนะครับผมมาแนะนำในรุ่นของ 1.2 Sport นั่นเองนะครับให้ความคุ้มค่าแบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีความปลอดภัยนะครับในเรื่องของความสะดวกสบายนะครับเดี๋ยวผมลองสรุปคร่าวๆให้ก็คือสิ่งที่ลูกค้าจะได้นะครับในราคาเพียงแค่ 539,000 บาทเท่านั้นก็คือล้อแม็ก ระบบ Push Start Smart Entry นะครับระบบความปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็น ABS EBD BA และ VSC TRC นั่นเองนะครับส่วนถุงลมนะครับเรามีให้ตั้งแต่ตัวสปอร์ตตัวนี้เลยนะครับก็คือมีที่ 6 ใบนั่นเองนะครับ เรียกว่าคุ้มค่าในราคาเพียงแค่ 539,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่ โตโยต้าสุวรรณภูมิทั้ง 3 สาขาและในวันนี้ผมจะขอจบคลิปนี้ได้เพียงเท่านี้นะครับขอฝากเจ้า New Yaris ATIV 1.2 Sport ไว้ด้วยนะครับเรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนกับราคาเพียงแค่ 539,000 บาทเท่านั้นนะครับครั้งหน้าจะมีรุ่นไหนมานำเสนออีกขอให้ติดตามชมกับ โตโยต้าสุวรรณภูมิของเรานะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ